สวัสดีจ้า อิสานต่างแดนอะ พามาเที่ยวสวนหน้าร้อน พามาเที่ยวสวนหน้าร้อน ถอดแว่นก่อนแสง หน้าร้อนเอ่อเยอรมันเนาะจ้ะเนาะเออเขาก็สิมีที่ให้เช่านี่ ให้เบิ่งจั่งซี้ที่ให้เช่าไว้ปลูกผักยามหน้าร้อนมาคนอยู่โวนงเขาก็สิออกมาเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนมีเด็กน้อยนี่ ออกมาปลูกผักดอกมงดอกไม้นี่สองข้างทางเขาก็สิมีให้เช่าเป็นปี เนี่ยสิเห็นบ่จ้ะเช่าเป็นปี อืมงามเนาะสนาเขาปลูกดอกไม้อันนี้ก็เริ่มมันจะหมดหน้าหนาวสันเบิดหน้าหนาว นี่งามบ่เขาก็สิออกมาเฮ็ดสวนอืมล็อกไผล็อกมันล็อกไผล็อกมันเป็นปี เสียเป็นปีบ่แพงดอกจ้ะอืมสองร้อยปีสองร้อยยูโรสองร้อยกว่าอืมก็อยากได้อยู่แล้วนี่แต่ว่าก็ก็บ่ได้ให้ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะสันมีพี่มีน้องก็สิโอเคอยู่นั่นเห็นบ่นี่ก็สิออกมาเฮ็ดสวน ปลูกดอกไม้ปลูกผักปลูกหยังก็แล้วแต่ก็มีบ้านเลขที่พร้อมนี่ มีบ้านเลขที่มีประตูเข้างามบ่แสงแดด แสง สวยอืมก็บ่ไกลจากหมู่บ้านเออติดโรงเรียน แต่ก่อนลูกก็เรียนอยู่โรงเรียนบ่ไกลนี่ อืม มีทางเข้าบ้านก็อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็สวนนั่นเขาก็มาย่างกันมาปลูกดอกมงดอกไม้หน้าร้อนก็พากันมาเฮ็ดสวนนี่เด้เห็นบ่งามงามอืมนี่เอ้ยสวน สวย อืมอืมเห็นบ่งามถ้ายางไปซอยนี่มันเป็นล็อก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 มีบ้านเลขทงเลขที่ นี่ เห็นบ่ต้นแอปเปิลนี่ต้นแอปเปิลกำลังแตกกิ่งสาขาออกมาแล้วจ้ะ นี่แหละ คนอยู่บ้านคนอยู่เสียโอ้นงก็สิมีจั่งซี้ล่ะมีให้สวยๆงามๆเดี๋ยวไปฮอดหม้องนั้นก็สิหยุด เพราะว่ามันผู้ชายฝรั่งบ่อยากเข้ากล้องเข้ากล้องอืมสวยงาม นี่ ดอกแอปเปิลแอปเปิลอืมลบกันอ่า นี่ ดอก
Das steht das immer wieder rum.
สวย อืม นี่บ้านเลขที่ นี่ งาม นี่กำลังออกดอกนี่ นี่ เห็นบ่เห็นดอกไม้ นี่ ดอกไม้กำลังงามโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ เออนี่ ดอกไม้สีม่วง อืมอืม ดอกไม้ข้างทาง อืมอืมกำลังออกดอกงามๆเลย อืม สวย วันนี้พามาเที่ยวสวน อืมเห็นบ่เห็นหุ่น <laughs> หุ่นนี่ปอกแอปเปิลของแต่อันนั้นสิกันแมลงนั่นเขาท่าไว้หั่น ท่าอันสีกันแมลงจ้ะ เอาไว้หน้าดอกไม้ ดอกไม้เขาปลูก สิพามาอีกเทียหนึ่ง อืม อันนี้ มันเขาบ่ทันได้ลง ก็คือมันอยู่ในช่วงกำลังเฮ็ดสวนกำลังสิออกมาเฮ็ดสวนกันนี่ เขากำลังรื้อนี่นี่รื้อสวนรื้อหยังนั่นก็เห็นบ่งามเลย อืม นี่แหละจ้ะใบพัดใบผ้ายางไปอีก มื้อนี้อากาศดี ก็เลยพามาเที่ยวสวน อืมคล้ายๆกับแบบว่า สวนผัก หน้าร้อน นี่ เขาสิออกมาเฮ็ดสวนกันนี่ ปลูกดอกไม้ ปลูกแอปเปิลอิหยังก็แล้วแต่นี่จ้ะสองข้างทางเขาสิมีให้เช่านี่เห็นบ่งามนี่เขาเฮ็ด อืม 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 สวย สองข้างทาง อืม อืม เห็นบ่ย่างไปนำกัน อืม มันสิได้วิวสวย นี่สระเห็นบ่สระอืม สวย อืม อืมเดี๋ยวฮอดหม้องนั้นย่างไปเรื่อยๆ อืม อืมย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม แต่มีโอกาสเนาะสันเข้าให้เนาะก็อยากได้อยู่จักแปลงนี่ไผสิมาเว้าให้เนาะ อืมนั่นน่ะใบพัด <laughs> เป็นรูปผึ้งสีสันงามบ่อืม นี่ อากาศนี่แหละอยู่เทิงบ่ไกลจากบ้านจ้ะบ่ไกลจากบ้าน มีบ้านเลขที่ อืม บ้านเลขที่ อ่าย่างกลับ มันทั้งคุณก็มีทั้งเทิงอืม อืม ของธงชาติดอยเขาของคนดอยสิมีพวกรัสเซีย อืม ส่วนมาก พี่พี่มีน้องกันเขาก็สิบอกกันก็ได้มาอยู่นำกันยามหน้าร้อนเขาก็มาสังสรรค์จัดวันกงวันเกิด อืม ส่วนโตมาย่าง เออจั่งซี้ละจ้ะ ชีวิตอิสานต่างแดนก็พามาเบิงมาชมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ให้หน้าดอกไม้เขาปลูกกะสิอันมาอีกเทียหนึ่งตามนี้เนาะจ้ะเนาะดีเด้อจ้ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้ากดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า